ครับกับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับป่องปลายสุหม่องสุบอนเด้อนะครับ เอ่อมื้อนี้นะครับวันที่ยี่สิบแล้วนะครับวันเสาร์เนาะนะครับ คือแอดนะครับเดินทางนะครับมา เยี่ยมนะครับอาจารย์พินเนาะ นะครับ คืออาจารย์พินนะครับท่านก็บ่บ่สบายเนาะเมื่อย นะครับ ก็เป็นผลพ่วงจากว่าเพิ่นบ่ค่อยได้พักผ่อนบ่ นะครับพี่น้องเนาะนะครับก็คือ เอ่อเมื่อยมาหลายมือแล้วละเออนะครับก็ได้มาเยี่ยมเพิ่นเนาะนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้พาเพิ่นนะครับไปเอาเลขนะครับเพราะว่าเพิ่นยังเมื่อยยังเพลียนะครับ เอ่อสาเหตุนะครับแอดก็บ่มั่นใจเนาะว่าเพิ่นเป็นอีหยังนะนะครับ ก็นี่แหละครับชีวิตนะครับของเอ่ออาจารย์เอาเลขเนาะลังเทือนะครับนี่นี่แอดคิดไปเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอ่อลังเทือเนาะเฮาไปเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าสิ่ง ที่เฮาแนมบ่เห็นเนาะนะครับเป็น ความ ศักดิ์สิทธิ์ที่หลายๆหม่องนะครับที่เฮาไปนะครับลังเทือเฮาอาจสิเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องบ่ นะครับอืม นะครับนี่เนี่ยแค่แค่แอดคิดนะนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เพิ่นเป็นมานะครับอืม ก็คือนะครับตอนที่ไปปราสาทปราสาทเก่านะครับไปเทื่อแรกนะครับท่านผู้ชมเนาะ เออนะครับเป็นปราสาทที่น้ำตกอลงกรณ์เนาะ นะครับมองนั่นน่าจะเป็นเอ่อ ที่ ที่มี พี่น้องนะครับประประเทศเพื่อนบ้านเฮาน่ะเนาะเพิ่น ช่วงนั้นเพิ่นเกิดสงครามในประเทศเพิ่นนะครับเพิ่นก็ได้พากันอพยพนะครับมาเข้ามาฝั่งไทยเนาะ นะครับพอมามาฮอดหม่องน้ำตกอลงกรณ์นะครับก็เลยมีทหาร นะครับทหารประเทศเพิ่นนั่นแหละตามมาเนาะนะครับตามมาท่านนะครับ แล้วก็ ทหารนั่นก็ได้ยิงนะครับยิงอยู่หม่องนั่นแหละยิงพี่น้องนะครับยิงพี่น้องเพิ่นเองนั่นแหละ ที่คิดว่าเพิ่นข้ามมาฮอดไทยแล้วก็คิดว่าได้สิปลอดภัยเนาะ นะครับแต่ว่าทางทหารน่ะก็ตามมาเนาะ ก็มาขาเนาะ ก็เลยเป็นสุสานเก่านะครับปราสาทเก่าเนาะนะครับก็เลย ตามภาษาคนหาเลขเนาะอันเฮาก็สิไปหาแต่หม่องที่มันคังๆเนาะ นะครับทางอาจารย์พินเองนี่ก็ จริงๆเพิ่นก็เป็นอาจารย์ที่มีคาถาอาคมนะครับพี่น้อง นะครับเพิ่นก็เฮ็ดนะครับอยู่กับแอดนี่ก็มาเป็นปีแล้วละนะครับ แต่เพิ่นก็บ่มีอิหยังเกิดขึ้นนะครับแต่ในช่วงที่ไปปราสาทเทื่อแรกเลย นะครับอาจารย์พินนี่ พอไปสัมผัสนะครับก็เห็น นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเห็น ผี นะครับหลายแห้งอยู่นั่นเนาะนะครับแล้วก็มีผีแม่ลูกอ่อนนะครับ ย่างเข้ามาหาเพิ่น นะครับแล้วก็ ขอกินน้ำแดงกินนมเนาะเอออาจารย์พินเพิ่นบอกว่าโอ้บ่ได้เตรียมมาแล้วนมนะครับ บ่ได้เตรียมนมมานะครับมีแต่น้ำแดงนะครับก็กินน้ำแดงก่อนนะครับอาจารย์พินว่าสั่นเนาะ นะครับเออถ้าให้เลขถือเดี๋ยวสิเอาเอาไปให้เนาะ นะครับ งวดนั้นน่ะมันออก สามอีหยังเนาะแอดจำบ่ได้เนาะนะครับแต่ว่าสามโตนะครับถ้าตัดเลนกับเขาอยู่นะครับที่ที่ที่ไปงวดแรกเนาะนะครับที่ไปขอเพิ่นงวดแรกเนาะ นะครับพอ กลับจากนั้นนะครับพี่น้องเนาะ อาจารย์พินเพิ่นก็ฮู้สึกนะครับว่า จังไดเราเมื่อยแล้วก็เพลีย นะครับอืมเพราะว่าไอ้ในในไอ้นี่แอดก็บ่ฮู้นะว่าสืบเนื่องจากที่ว่าเพิ่น ใส่พลังจิตใส่อีหยังหลายบ่นะครับพี่น้อง นะครับเพิ่นถึงได้เป็นนะนะแต่ว่าเพิ่นก็เมื่อยเพลียนะครับไป หาหมอแล้วนะครับก็บ่ปรากฏอาการว่าเป็นโรคอีหยังนะแต่ว่าหลักๆเอ่อเพิ่นก็ไปหาหมอแล้วล่ะครับแต่เพิ่นก็บ่เป็นหยังหลายดอกแต่แต่ก็ยังเมื่อย นะครับก็เลยว่าสิ่งที่แอดพาเพิ่นไปเฮ็ดนะครับอาจสิ เอ่อเฮาไปอีหยังเพิ่นบ่นะครับในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เฮาแนมบ่เห็นเนาะ นะครับเออไอ้นี่ก็เพิ่นบ่เป็นหยังดอกหลายดอกครับแจ้ง เอฟ ซี เนาะนะครับแอดก็บ่ได้ไป เอ่อบ่ได้ทายเพิ่นเนาะนะครับในช่วงที่แอดไปนะครับก็ เอ่อบ่อยากรบกวนเพิ่นหลายแล้วนะก็เลยมาฝากนะครับ เอฟ ซี นะครับของอาจารย์พินเนาะว่า ช่วงนี้นะครับอาจารย์พินนะครับบ่ได้ไปเอ่อขอตัวเลขนะครับจากหม่องต่างๆเด้อนะครับ อืมนะครับ เอาแล้วก็แจ้งนะครับพี่น้องเฮานะครับผู้ที่รอคอยนะครับเลขจากเนินสี่ร้อย นะครับอืมซึ่งแอดว่าแอดสิขึ้นในวันพระวันอาทิตย์มื้ออื่น นะครับอืมอาจารย์พินเพิ่นก็บ่ม่วนเนาะ อ่าเพิ่นบ่สำบายนะครับเพิ่นตอนนี้เพิ่นยังพักนะครับอ่าพักแห้งก่อน นะครับบ่ได้ขึ้นนะครับฉะนั้น เอฟ ซี นะครับที่โอนเงินนะครับมา อ่าซอย เอ่อสิมุงหลังคาสิเฮ็ดหยังนะเนาะ นะครับตอนนี้นะครับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับเพิ่น ได้โทรคุยกับอาจารย์พินเนาะ นะครับเพิ่นก็สิได้รวบรวมอ่ารวบรวมนะครับเงินนะครับจาก พี่น้องในหมู่บ้านนะครับซอยกันคนละเล็กคนละหน่อยนะครับ เอ่อเพิ่นสิไปเอ่อ ก่อสร้างนะครับทนุบำรุงนะครับมองมองนั้นเนาะปฏิสังขรณ์เฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เลยแอดก็เลยได้ได้รับเงินจาก เอฟ ซี นะครับซึ่งเงินก็อยู่น้ำแอดนี่แหละ แอดว่าสิ อ่านรายชื่อนะครับว่ามีเงินจากบาทนะครับ ก็เลยปรึกษากับอาจารย์พินว่าอาจารย์พินเพิ่นก็บ่สะดวกสิสิไปให้เนาะ ก็เลยว่าอาจารย์พินถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเรา เอาเงินไปสมทบกับ พี่น้องที่อยู่ ทั้งบ้านขยองเนาะนะครับที่รับผิดชอบพื้นที่ บริเวณนั้นนะครับซึ่งผู้ใหญ่เพิ่นก็สิ เฮ็ดอยู่แล้วนะครับก็เลยเว้ากันกับอาจารย์พินหาถ้าเพิ่นแข็งแรงนะครับย่างไปไสมาไสใดนะครับก็ สิเอาเงินตรงนี้นะครับไปไปมอบให้กับทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะนะครับสำหรับรายชื่อแอดบ่ได้ติดรถมานำนะครับมื้อนี้เนาะ นะครับแอดลืมไว้ที่หม่องเฮ็ดงานแหม นะครับจังไดแอดสิได้อ่านรายชื่อเนาะ นะครับให้มือมือที่แอดเอาเงินไปสมทบกับทางผู้ใหญ่บ้านนะแหม ก็ทาง เอฟ ซี เฮานะครับก็ใจเย็นๆเนาะครับเงินท่าน บ่ได้หายเนาะนะครับก็ขอ ขอบุญขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่เห็นความสำคัญนะครับของ พระพุทธศาสนานะครับเห็นแล้วก็เป็นตาสงสารเนาะ เสาก็สิหักนะครับอันนั้นนี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับเดี๋ยวแอดสิ เอารายชื่อนะครับที่ท่านบริจาคนะครับอาจสิบ่หมดสุคนหรือจังใดแอดสิอ่านเนาะลางเทื่อแอดก็ลืมจดชื่อ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ไก่ก่อนเนาะเดี๋ยวแอดสิเอา รายชื่อมาอ่านให้ฟังว่ามีผู้ใดแน่ นะครับเงินยังยังอยู่ในแอดนี่แหละนะครับกับอาจารย์พินอีกส่วนหนึ่งเนาะ นะครับไอ้นี่ก็เลี่ยนนะครับพี่น้องเฮาเนาะนะครับอาจารย์พินเพิ่นก็ อ่าบ่เป็นหยังหลายดอกอืมแค่เมื่อยเนาะนะครับคือแอดว่านั่นแหละครับนี่แหละเป็น <laughs> เรื่องที่เอ่อมันบ่แม่นเรื่องง่ายนะครับที่คนเฮาเนาะ เอ่อที่ไปเล่นกับของแนมบ่เห็นลางเทื่อก็อาจสิส่งผลกระทบเป็นจังซี่บ่แอดบ่ฮู้นะครับ อ่าเพียงแต่ว่ามานำเสนออ่า เอฟ ซี ของอาจารย์พินเนาะ นะครับอืมลางเทื่อ นะครับบางคนก็บนไว้หลายบ่ผมว่านะครับ <laughs> ก็ เบิ่งคลิปแล้วก็บ่ต้องบนไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเออ ถ้าเบิ่งแล้วนะครับบางคนบอกว่าให้ถือเด้อเดี๋ยวสิโอนมาเฮ็ดบอกเฮ็ดบุญนะครับ เออบ่ต้องบนไว้ก็ได้ดอก <laughs> เดี๋ยวท่านสิลืมท่านเองอะแหม่เออเนาะนะครับให้ถือแล้วนะครับเบิ่งแล้วก็ให้มันถือแล้วค่อยเอออยากร่วมทำบุญนะครับก็ติดต่อนะครับกับเจ้าของช่องกับแอดแอดมินช่องนั้นๆเนาะ นะครับลางเทื่อก็บนไว้เนาะอันผู้เฮ็ดทั้งนี้ก็ เอ่อมันส่งผลกระทบบ่นะครับเพราะว่าหลายคนหลายท่านก็บนไว้พอเลขออกมาหลายคนหลายท่านก็สิลืมมันไหม นะครับไอ้นี่ก็ฝากไว้เนาะนะครับอืม ก็เป็นเรื่องที่เอ่อ แอดก็ นะครับเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเป็นใยนะครับหลายๆคนนั่นแหละเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับเนาะเฮาแนมบ่เห็นนะครับ เอ่อลางเทื่อก็เฮาบ่ได้ลบหลู่ดอกลางเทื่อเฮาอาจสิพลั้งเผลออะไรประมาณนั้นเนาะนะครับอืมแต่ว่าหลักๆอ่ะเราอาจสิเป็นที่ร่างกายของเราบ่นะครับเราบ่ค่อยได้พักผ่อน เออนะครับเราก็เป็นไข้หวัดทีนี้เราก็ไปตากแดดไปไปลกมันนะไปถอนมันของเราหรอไหม นะครับหลอดลมเราบ่ค่อยดีว่าซั่นหมอบอกว่าซั่นเนาะ เออนะครับนี่นี่แค่แค่แอดคิดนะครับอืม เพราะว่าปกติเราก็บ่เป็นหยังเนาะเราเป็นคนแข็งแรงกันไหม เนาะนะครับก็เว้าสู่ฟังเนาะนะครับ เอฟ ซี ของอาจารย์พินเนาะ ครับอืมทีนี้มาเว้าในในเรื่องของแอดนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอ่อ แอดนะครับก็ สิมาเว้าความฝัน นะครับให้ฟังเนาะ นะครับอืมเพราะว่า ฝันแอดนี่ เอ่อแอดฝันแม่นบอนะครับปกติแอดบ่ค่อยเป็นคนฝันแม่นปานใดดอก นะครับฝันแต่ก็จำจำบ่ได้นำนะครับว่าแอดฝันนี่หยังเนาะ นะครับทางบ่ค่อยดีนะครับกล้องอาจสิขยับเนี่ยนะครับอืม อ่าเพิ่นเฮ็ดทางใหม่เนาะนะครับ ก็ แอดฝันตั้งแต่ต่องวดนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่าพอคือจังมือนี้เนาะเลขออก อ่าตอนเย็นนะครับแอดก็นอนฝัน อืม ฝันนะครับว่าเลขมันออกตัวนี้นะครับอืมก็เลยงงๆว่า โอ้นะครับฝันตอนนั้นได้เจ็ดหนึ่งสามได้ได้ตัวเดียวหางเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะ เออ นะครับฝันต่องวดเลยนะครับได้เจ็ดหนึ่งสาม นะครับมันสิมาตัวนี้อีหลีบ่ <laughs> นะครับแต่เมื่อคืนนี่แอดอัดคลิป อัดคลิปแล้วแอดก็เว้าความฝันนำนั่นแหละ เออ เว้าเรื่องว่าเลขวงนอกวงในนะนะครับท่านผู้ชมเนาะ เออทีนี้ก็เลยมาฝันนะครับว่างวดนี้นี่งวดสิฮอดวันงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่ เออเพิ่นสิล็อกเลขตัวนี้เด้อเพิ่นว่า เออแอดกัด มันมันเพิ่นบอกให้มาทั้งเลขสามตัวกับสองตัวเด้ เออแต่ว่าแอดนี่ ตัวสองตัวนี่คับข่ายคับค่าอยู่นะครับ เออถ้าตื่นมาจดไว้มันก็สิไข่อยู่นะครับ ไอ้สามตัวที่แอดว่าเนี่ยคือเพิ่นว่างวดนี้นี่เพิ่นสิล็อกให้เลขออก เอ่อสาม เจ็ดเก้าหรือว่าสามเก้าเจ็ดนี่แหละพี่น้อง นะครับ เออแอดก็ยังแปลกๆอยู่ <laughs> แต่ว่าสองตัวในแอด ตื่นขึ้นมาแอดก็พยายามคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะสองตัวมันแม่นอีหยัง แต่ว่าคับข่ายคับข้าว่าสามแปดบ่ นะครับ เออบ่มั่นใจนะครับไอ้สองตัวนี่ครับบ่มั่นใจเพราะว่าแอดบ่ได้ลุกขึ้นมาจดไว้ไหม แต่ว่าสามตัวนี่คือสิ สามเจ็ดเก้านี่แหละนะครับอันนี้ก็มาเว้าความฝันสู่พี่น้องเขาฟังเนาะนะครับถ้าท่านใดมัก ก็ตามเบิ่งนะครับถ้าบ่มักก็ผ่านเด้อ นะครับถามว่าแอดฝันแม่นบ่แอดก็ เอ่อสองงวดงวดที่มันออกศูนย์เจ็ดอะไหมแอดฝันได้เจ็ดหกศูนย์ งวดนั้นเลขออกศูนย์เจ็ดเนาะ นะครับอืมแล้วก็งวดถัดมานะครับอืมแอด ฝันนะครับมือ อ่ะคืนก่อนหวยสิออกอะไหม เออแอดฝันว่าเลขมันออกแล้วศูนย์สามกับสองสามว่าสั้น เออ แอดก็บ่ได้ซื้อเนาะเพราะว่าแอดบ่ได้ซื้อใต้ดินอะไหม แต่ว่าเขาไปซื้อเอ่อสลากกินแบ่งไว้อยู่นะครับได้แปดศูนย์สาม เออเลขมันออกบนเนาะ <laughs> มันก็บ่ถึกนะครับแต่ว่าเลขงวดนั้นมันออกศูนย์สามอีหลีเนาะ นะครับอืมอันนี้ก็เป็น อ่าปรากฏการณ์ที่แอดนะครับฝันแล้วก็จำจำได้อะแม่เออซึ่งปกตินี่แอดนอนฝันจำบ่ค่อยได้เนาะนะครับก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังท่านผู้ชมท่านใดมัก ก็ลองอ่าใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับความเป็นไปได้เนาะ ว่าสิ่งที่แอดเว้าสิ่งที่แอดมาเว้าให้ฟังนี่ความฝันนี่มันสิ เอ่อเป็นแนวทางเอ่อ เกี่ยวกับตัวเลขได้บ่ นะครับสิมาฝันนี่หยังสิกระดักกระดอได้เนาะ <laughs> เลขสามตัวนะครับฝันต่องวดนี่คือเจ็ดหนึ่งสาม แล้วก็ฝันเมื่อคืนนี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าเขาสิล็อกเลขให้มันออกตัวนี้นะครับ สามเจ็ดเก้า หรือว่าสามเก้าเจ็ดนี่แหละคุ้นๆนะครับแต่ว่าสองตัวนี่ ขับข่ายขับค่าเนาะนะครับว่าสามแปด อ่านะครับอืมอันนี้ก็เป็นความฝันเด้อท่านผู้ชมเนาะเอ่อมาฝากพี่ฝากน้องนะครับลองลองเบิ่งนะครับเพื่อเป็นแนวทางที่ เป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเฮาเนาะนะครับถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ ว่ากันไปเนาะนะครับแอดบ่ได้สนับสนุนนะครับส่งเสริมให้อพี่น้องนะครับเล่นการพนันนะครับแต่ว่าการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่เฮาก็ เป็นการสนับสนุนรัฐนำเนาะนะครับถือกฎหมาย นะครับไอ้นี่ก็มาบอกสู่ฟังเนาะนะครับหลังจากที่แอดไปเยี่ยมอาจารย์พิษมานะครับ ครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายนี่นะครับแอดก็ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีโชคหมานเด้อนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ